คือทาปุ๊บอะก็จะเห็นเลยว่าปกปิดรอยดำของผิวได้ เทียบกับฝั่งที่ยังไม่ทาอะไรเลยนะ จะเห็นเลยนะคะว่าพอใช้รองพื้นกับแป้งคู่กัน ก็คือเหมือนได้ผิวใหม่เลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง licktga นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะ วันนี้จะมารีวิวรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นรุ่นใหม่ของแบรนด์ศรีจันทร์นะคะ ก็คือรุ่นนี้เลยศรีจันทร์ Super Coverage Series นะคะ ทางแบรนด์ศรีจันทร์เนี่ยเขาออกรุ่นนี้มาจะมีทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นเลยนะคะ รองพื้นจะมี 4 เฉดสีนะคะ เป็นเฉดสีที่เหมาะกับผิวคนไทยนะคะ ส่วนแป้งผสมรองพื้นจะมี 3 เฉดสีนะคะคอลเลคชันนี้นะคะเขาจะเน้นในเรื่องของงานผิวปกปิดนะคะ คือปกปิดมิดทุกรอยเลยนะไม่ว่าจะมีรอยสิว รอยดำต่างๆนะคะ มีรอยคล้ำใต้ตาหรือว่ารูขุมขนนะ รุ่นนี้สามารถปกปิดได้นะคะ แล้วก็งานผิวสวยด้วยนะ เพราะว่าลิกได้ลองใช้แล้วทุกคนผิวสวยมาก แล้วก็ปกปิดแบบผิวเนียนกริบเลยอะเหมือนเราสร้างผิวใหม่เลยนะคะ เดี๋ยวลิกจะมารีวิวให้ดูกันแล้วเดี๋ยวมาดูว่าเฉดสีเป็นยังไง ให้ดูผิวหน้าของลิกตอนนี้ก่อนนะคะนี่คือสภาพผิวหน้าสดของลิกเลย ตรงหน้าผากลิกก็จะมีริ้วรอยเล็กๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ใต้ตาก็จะมีความคล้ำหน่อยนะ ตรงข้างแก้มก็จะมีรอยดำจากสิวนะคะ ทั้งสองข้างเลย รองพื้นนะคะจะมีชื่อรุ่นว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation มี SPF 50 PA 4 บวกไซส์ปกติ 30 ml ราคา 350 บาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นไซส์พกพา 6 ml ราคาซองละ 49 บาทนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากลองใช้ก่อนก็ซื้อแบบซองมาก่อนได้นะคะ จะหาซื้อได้ง่ายในเซเว่นเลย เป็นรองพื้นที่ผสมสารกันแดดนะคะ มี SPF 50 PA 4 บวกนะ แล้วก็จะให้ผิวที่ matte เนียนกริบด้วยอนูพิเศษที่ช่วยปกปิดระดับปานกลางถึงสูงนะคะ แล้วก็กลบทุกรอยได้อย่างแนบเนียน ช่วยอำพรางรูขุมขนด้วย Airy Ball Bearing Technology นะคะ แล้วก็ควบคุมความมันได้ยาวนานด้วยนะ กันน้ำกันเหงื่อติดทนนานทั้งวันนะคะ เขามาเป็นหัวปั๊มนะ ซึ่งลิกชอบมากคือหัวปั๊มของเขาเนี่ยเวลากดแล้วไม่ต้องกดนานนะคะ คือกดแป๊บหนึ่งอ่ะเนื้อก็ออกมาแล้วนะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือเบอร์ 110 นะคะ เป็นสีขาวสุด เนี่ยค่ะ ประมาณ 3 รอบ เนื้อจะมีความแน่นแล้วก็เข้มข้นมากๆเลยนะสำหรับรองพื้นรุ่นนี้นะคะ พอเกลี่ยไปสักพักหนึ่งอาจจะเห็นว่าเนื้อจะดู matte ขึ้นนะคะ แต่ว่ายังมีในเรื่องของความชุ่มชื้นอยู่นะ คือทาแล้วก็ไม่ได้ดู matte แห้งไปเลยนะคะ แล้วก็รองพื้นรุ่นนี้ไม่มีพาราเบนแล้วก็น้ำหอมนะคะ เวลาทาแล้วก็จะไม่ได้มีกลิ่นอะไรเลยนะคะ คือจะเป็นกลิ่นของรองพื้นแบบเบาๆเลยนะ อันนี้คือสี 110 Sand นะคะ ที่จะทาให้ดูบนแก้มเลยนะ จะได้เห็นผิวกันชัดๆนะ รุ่นนี้เนี่ยเขาทำเฉดสีมาเข้ากับผิวคนไทยนะคะ ต่อมาสี 120 Beige นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสีกัน อันนี้ก็จะมีความเข้มขึ้นมานะคะ ต่อมาเป็นสี 130 Natural ค่ะ 130 ก็จะมีความเหลืองขึ้นนะคะ สุดท้ายคือสี 140 Honey นะคะ เป็นสีเข้มสุดเลย ซึ่งลิกใช้สีนี้นะคะ สีนี้ก็จะออกเหลืองหน่อยค่ะ แต่ว่าจะไม่เหลืองมาก คือรุ่นนี้เขาจะมี whitening peptide ด้วยนะทุกคน ทำให้ผิวหน้าดูกระจ่างใส เวลาใช้รองพื้นแล้วในระหว่างวันนะคะ ผิวหน้าจะไม่หมองคล้ำด้วย ใช้นิดเดียวนะ นี่คือเบอร์140นะคะ ทาให้ดูก่อนข้างหนึ่ง จะเห็นเลยนะคะว่า เนื้อรองพื้นแน่นมากๆนะคะ คือทาปุ๊บแบบก็จะเห็นเลยว่าปกปิดรอยดำของผิวได้นะคะ แล้วก็รูขุมขนอะไรอย่างเงี้ยตรงหน้าแก้มคือแบบดูเนียนไปเลยนะ เนื้อของเขาเนี่ยค่อนข้างจะแห้งไวเหมือนกันนะคะ เวลาใช้มือเกลี่ยเนี่ยจะต้องรีบเกลี่ยนิดนึง รุ่นนี้คือเป็นเนื้อ matte นะคะ เวลาทาไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะค่อยๆเซ็ตตัวเป็นเนื้อ matte เลยนะคะ แล้วก็เนียนไปกับผิวนะ ส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าใช้มือในการเกลี่ยค่อนข้างจะเกลี่ยได้แบบยากนิดนึงนะรู้สึกว่าลิชอบเวลาที่ใช้รองพื้นรุ่นนี้กับพัฟ cushion หรือว่าฟองน้ำมากกว่า รู้สึกว่าเกลี่ยง่ายแล้วก็ทำให้การลงรองพื้นของเราอะลงได้ไวขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็ลองปรับดูได้ทุกคน เอาตามความถนัดเลยนะ อันนี้คือลงแบบ layer หนึ่งให้ดูก่อนนะคะ จะเห็นนะคะว่าผิวดูเนียนขึ้นเลยนะ แล้วก็ปกปิดพวกรอยสิวต่างๆได้นะ ถ้าเกิดว่าใช้ layer หนึ่งเนี่ยก็จะปกปิดแบบระดับกลางๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้ปกปิดแบบแน่นตึบเนี่ยบิวเพิ่มได้นะคะ ใช้พัฟ cushion ลง มันก็จะเกลี่ยง่ายขึ้น หลังจากที่บิวเพิ่มไปจะเห็นนะคะว่าปกปิดได้มากขึ้นนะ เนียนแบบว่าเหมือนเราได้ผิวใหม่เลยนะ คือปกปิดทุกรอยจริงๆนะคะ แม้ว่าเขาจะปกปิดแน่นขนาดนี้ทุกคนแต่รู้สึกว่าก็ยังทาแล้วยังค่อนข้างสบายผิวอยู่นะ ทาแล้วไม่หนึบผิวนะคะ ผิวฝั่งนี้จะยังไม่ทานะคะ เพราะว่าจะมาทาแป้งทับให้ดูกันด้วยนะคะ อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าถ้าเราใช้แป้งทาทับไปอะค่ะ มันทำให้ได้ผิวที่มีความ matte เนียนกริบมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ช่วยเรื่องการคุมมันมากขึ้นด้วยนะคะ แป้งรุ่นนี้ก็จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะ จะมีชื่อรุ่นว่าศรีจันทร์ Super Coverage Foundation Powder นะคะ แป้งผสมรองพื้นจะมี 2 ขนาดนะคะ ขนาด 9 กรัม ราคา 350 บาท แล้วก็ขนาด 4.5 กรัม ราคา 79 บาทค่ะ แป้งรุ่นนี้นะคะ เป็นแป้งพับผสมรองพื้น มอบผิว matte เนียนกริบด้วย Power Sealing System ที่ให้การปกปิดระดับปานกลางถึงสูง ช่วยดูดซับน้ำมันส่วนเกินบนใบหน้านะคะ แล้วก็ให้เครื่องสำอางติดทนนานขึ้น ควบคุมความมันได้ยาวนาน 12 ชั่วโมง กันน้ำ กันเหงื่อ แล้วก็ปกป้องผิวจากการถูกทำร้ายด้วยรังสี UV แล้วก็ Blue Light นะคะ อันนี้ก็จะมี SPF อยู่ที่ 35 PA 4บวก ไม่มีพาราเบน ไม่มีน้ำหอม แล้วก็แอลกอฮอล์นะคะ ใครที่ผิวหน้าแพ้ง่ายหรือว่าระคายเคืองง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะ ก็จะไปเป็นกล่องกระดาษแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีชื่อสีบอกไว้ด้านบนตรงนี้นะ ตลับสวยมาก จะเป็นลายดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็จะมีสกรีนโลโก้ศรีจันทร์ตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะมีชื่อสีบอกไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเจาะรูระบายไว้ให้พร้อมเลย เวลาเปิดใช้ก็เปิดใช้ง่าย เพราะว่าจะเป็นแบบแม่เหล็กนะคะ เนี่ยเขาจะดูดเข้าหากันแบบนี้เลย แพ็กเกจดีมากทุกคนคือเป็นแพ็กเกจที่ไม่กองแก๊งเลยนะคะเปิดมาด้านในจะมีกระจกมาให้นะคะแต่ว่าต้องลอกสติกเกอร์ออกก่อนนะแป้งรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นลายดอกกุหลาบอยู่ตรงหน้าแป้งด้วยนะคะทุกคนนี่เวลาเปิดกระจกก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือง้างชั้นแป้งขึ้นมาได้เลยนะคะส่วนด้านล่างจะเป็นที่ใส่พับนะคะซึ่งพับของเขาอะนุ่มมากๆเลยทุกคนคือพับแบบมันมีความแบบนุ่มแล้วก็เนื้อละเอียดนะคะเวลาใช้ก็จะรู้สึกว่ามันแบบเกาะเนื้อแป้งได้ดีด้วยนะคะแล้วก็เวลาที่ใช้กับผิวหน้าเราก็รู้สึกว่ามันมีความนุ่มละมุนดีนะคะเดี๋ยวจะยืดพับให้ดูนะเนี่ยคือพับเขามีความแบบยืดสปริงตัวดีมากๆเลยนะคะอันนี้คือเบอร์120นะคะเป็นสีที่สว่างสุดนะ นี่ค่ะ คือเบอร์125 125ก็จะเหลืองขึ้นมาแล้วก็เข้มขึ้นมาอีกนะคะ135นะคะก็จะเป็นสีเข้มสุดเลย ซึ่งลิใช้สีนี้นะคะ เดี๋ยวลิจะทาแป้งทับให้ดูนะคะใช้เป็นพับนะอันนี้มีการใช้มาก่อนแล้วนะคะ นี่ค่ะตัวพับแตะเนื้อแป้งมาแบบได้ดีเลยนะจะเห็นว่าพอทาแป้งทับอะผิวจะยิ่งเนียนขึ้นนะ ทาทับรองพื้นไปแล้วค่ะไม่มีปัญหาเรื่องของผิวเป็นคราบเลยนะคะเทียบกับฝั่งที่ยังไม่ทาอะไรเลยนะจะเห็นเลยนะคะว่าผิวฝั่งนี้ที่ใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะผิวดู matte แล้วก็ปกปิดได้แบบว่าเนียนกริบเลยนะคะเดี๋ยวนี้จะทาฝั่งนี้ให้ดูแบบที่ทาแค่แป้งอย่างเดียวนะคะให้ทุกคนได้ดูการปกปิดของแป้งกันด้วยเนาะถ้าวันไหนรีบๆอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถใช้แค่แป้งอย่างเดียวก็ได้นะคะเพราะว่าตัวแป้งอ่ะมันก็ปกปิดได้ดีเหมือนกันนะ ตัวสีแป้งเนี่ยยังสว่างกับผิวลิกอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวพอเรามีการแต่งหน้าอะไรไปจะดูโอเคขึ้นนะคะฝั่งนี้ทารองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นคู่กันนะส่วนฝั่งนี้ใช้แค่แป้งผสมรองพื้นอย่างเดียวค่ะก็จะเห็นนะคะว่าทาแค่แป้งอย่างเดียวเนี่ยก็รวดเร็วดีนะคะแล้วก็ปกปิดได้ดีเหมือนกันถ้าเกิดว่าเราใช้รองพื้นกับแป้งจะเห็นนะว่าไม่เห็นความคล้ำใต้ตาเลยแต่ถ้าเกิดว่าใช้แค่แป้งอย่างเดียวเนี่ยมันก็จะปกปิดในระดับหนึ่งค่ะแต่ว่ายังมีเห็นความคล้ำอยู่บ้างอันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบความเร็วแล้วก็เน้นปกปิดกลางๆเนี่ยใช้แค่แป้งเดียวก็ได้แต่ถ้าเกิดว่าชอบงานผิวที่ปกปิดแบบเนียนกริบนะคะเป๊ะๆก็ใช้รองพื้นคู่กับแป้งได้เลยอันนี้จะเช็ดหน้าฝั่งนี้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะลงทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งคู่กันเลยนะจะได้เท่ากับผิวฝั่งนี้ด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปแต่งหน้านะในระหว่างนี้นะคะก็จะมี insert คลิปที่ลิกได้มีการถ่ายทดสอบไปด้วยนะคะว่าตอนใช้เนี่ยการคุมมันเป็นยังไงบ้างสำหรับรองพื้นแล้วก็แป้งรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันในช่วงตอนสรุปตอนช่วงท้ายอีกทีหนึ่งค่ะ
วันนี้ทดสอบรองพื้นแล้วก็แป้งของศรีจันทร์นะคะ รองพื้นลิใช้เป็นเบอร์ 140 ส่วนแป้งใช้เป็นเบอร์ 135 นะคะ อันนี้คือผิวที่ทารองพื้นแล้วก็แป้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวจะไปแต่งหน้าก่อนนะคะลิทารองพื้นแล้วก็แป้งตอนเวลา บ่ายโมง32 นาทีนะคะ ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ จะเห็นนะคะว่าผิวของลิกตอนนี้เนี่ยเป็นผิวที่มีความ matte เลยนะคะ ตอนนี้ลิใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวหน้ายังสบายผิวอยู่นะคะ คือไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดจนเกินไป ก็วันนี้นะคะลิใช้ blush on เป็น blush on เนื้อ matte นะคะ ไม่ได้มี shimmer ผสมเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูผิวกันนะคะ พอผ่านไปอีกหลายชั่วโมงนะว่าการคุมมันของเขาความติดทน โทนสีผิวในระหว่างวันเนี่ยพอผ่านไปอีกหลายชั่วโมงแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ก็วันนี้แดดแรงมากๆเลยนะคะมีเหงื่อออกบ้างนิดนึงตรงนี้นะไรผมนิดหน่อยตอนนี้เวลา 4:52 น.นะคะก็ผ่านมา3ชั่วโมงแล้วนะคะแล้วก็วันนี้เนี่ยยังไม่ได้ซับหน้าระหว่างวันนะคะไม่ได้ซับเหงื่อไม่ได้ซับความมันเลยแล้วก็ไม่ได้เติมแป้งด้วยนะคะแล้วก็อันนี้ใส่หน้ากากประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าผิวเป็นยังไงบ้าง ก็จะมีเลอะติดหน้ากากอยู่เหมือนกันนะ ช่วงตรงจมูกค่ะเห็นไหมมันจะแบบมีหลุดมาอยู่เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีเนื้อรองพื้นกับแป้งติดหน้ากากมาบ้างนะคะแต่ว่าผิวหน้าโดยรวมเนี่ยยังดูโอเคอยู่เลยนะคะตรงส่วนจมูกเนี่ยรองพื้นกับเนื้อแป้งหลุดไปนิดหน่อยนะคะแล้วก็ผิวมีความมันนิดเดียวเองนะคะนี่คือ3ชั่วโมงแล้วนะตอนนี้ผ่านมา5ชั่วโมงแล้วนะคะมีเหงื่อออกตรงไรผมอย่างที่ทุกคนเห็นกันเลยนะ แต่ว่าเนื้อรองพื้นกับแป้งเนี่ยไม่ได้เป็นคราบบนผิวนะคะเดี๋ยวนี้จะใช้ทิชชู่ในการซับเหงื่อสักรอบหนึ่งละกันเพราะว่าเหงื่อมันออกเยอะมากๆเลยนะ จะมีสีของรองพื้นแล้วก็แป้งติดมาด้วยนะคะ พอซับเหงื่อแล้วจะเห็นนะคะว่าผิวกลับมาสวยเหมือนเดิมเลยในเรื่องของโทนสีผิวเนี่ยยังเหมือนเดิมเลยค่ะไม่ทำให้ผิวหน้าดูหมองคล้ำนะคะยังให้ความผ่องกับผิวอยู่แล้วก็ยังปกปิดผิวได้ดีอยู่เลยนะตอนนี้ สองทุ่ม 39 แล้วนะคะผ่านมา7ชั่วโมงแล้วนะก็มีพวกรองพื้นเนื้อแป้งหลุดไปบ้างนะคะแต่ว่าผิวหน้าโดยรวมลิกว่ายังดูสวยอยู่เลยนะยังปกปิดพวกรอยดำจากสิวได้นะคะตรงข้างแก้มนี่คือยังแบบไม่เห็นเลยอะคือเนื้อรองพื้นกับแป้งอะยึดเกาะกับผิวได้ดีเลยตรงหน้าผากอะค่ะก็จะมีเป็นคราบนิดหน่อยเล็กน้อยนะคะไม่น่าเกลียดอะไรนะตอนนี้ สามทุ่ม 41 นาทีแล้วนะคะก็ผ่านมา8ชั่วโมงแล้วนะคะคือผิวยังดูสวยอยู่เลยนะคะมีความมันของผิวค่อนข้างน้อยเลยนะแล้วก็ผิวส่วนเนี้ยยังปกปิดได้ดีเหมือนเดิมเลยค่ะคือยังไม่เห็นรอยดำที่ปกปิดไว้เลยอะคือรองพื้นกับตัวแป้งอะเขามีความติดทนนานมากๆเลยนะมีเป็นคราบนิดหน่อยค่ะเล็กน้อยตรงนี้นะคะเนี่ยแถวเนี้ยแถวจมูกนะคะนิดนึงแล้วก็ตรงใต้ตาจะมีตกร่องเล็กน้อยนะคะนิดหน่อยนะตรงหน้าผากจะมีเป็นคราบนิดนึงนะคะแถวๆนี้นะตรงที่มีความมันนะคะนิดหน่อยเดี๋ยวเรามาซับความมันกันนะคะนี่คือการซับความมันครั้งแรกของวันนี้เลยนะ ส่วนข้างแก้มไม่ค่อยมันเลยนะคือจะมันแค่ตรงเนี้ยแถวแถวทีโซนนะคะและนี่คือความมันที่ซับออกมาได้ของผิวที่ผ่านมา8ชั่วโมงนะคะก็จะมีคราบของรองพื้นกับแป้งติดมาบ้างนะคะก็สำหรับผิวเองเนี่ยการคุมมันถือว่าทำได้ดีเลยนะคะหลังจากที่ซับความมันแล้วนะคะผิวก็ยังดูสวยอยู่นะคะส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ต้องเติมแป้งแล้วก็ได้นะเพราะว่ายังมีรองพื้นกับแป้งอะติดผิวอยู่ค่อนข้างเยอะเลยอะ
ไปแต่งหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝั่งลิใช้รองพื้นและก็แป้งคู่กันเลย จะเห็นนะคะว่าผิวหน้าของลิตอนนี้เนี่ยดูเรียบเนียนแล้วก็ปกปิดรอยสิวต่างๆได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับผิวตอนต้นคลิปที่ทุกคนเห็นกันก็จะเห็นปัญหาผิวของลิกนะคะ ที่มีทั้งรอยดำจากสิวข้างแก้มทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีความคล้ำใต้ตานะคะ แล้วก็ตรงหน้าแก้มจะมีรูขุมขนที่กว้างนิดนึง พอใช้รองพื้นกับแป้งคู่กัน ก็คือเหมือนได้ผิวใหม่เลยนะคะ คือผิวดูเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็ปกปิดรอยต่างๆได้ดีมากๆนะคะ อย่างความคล้ำใต้ตา ก็ปกปิดได้ดีเลยนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เลยนะคะ ใช้แค่รองพื้นกับแป้งคู่กันนะคะ คือปกปิดได้ขนาดนี้นะ ใครที่ชอบงานผิวปกปิดแน่นๆนะคะ หรือว่าใครที่มีรอยสิวรอยดำเยอะๆอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้ลองใช้คู่นี้เลย ในวันนั้นนะคะมีการทดลองใช้ 8 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็พอลองดูผิวหน้าตัวเองนะคะ ก็รู้สึกว่าผิวมีความมันออกมาน้อยกว่าปกตินะคะ คือแบบการคุมมันของเขานี่ถือว่าทำได้ดีจริงๆนะ แล้วก็ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งติดทนนานด้วยนะคะ เพราะว่าใช้ไปหลายชั่วโมงแล้ว เหงื่อลิก็มีออกด้วยนะคะ แล้วก็มีที่ทดสอบการกันน้ำด้วยนะคะ แต่ว่าตัวเนื้อรองพื้นแล้วก็แป้งอ่ะก็ยังติดผิวอยู่นะคะ คือติดทนนานจริงๆ จากที่ได้ลองใช้มาหลายครั้งแล้วนะคะ ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นรุ่นที่เขาปกปิดดีจริงๆนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราทาไปแล้วอะค่ะ ผิวที่ได้เนี่ยมันจะเป็นผิวที่ดูเนียนนะคะ แต่ว่ายังดูออกว่าเรามีการลงรองพื้นแล้วก็ทาแป้งนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบการแต่งหน้าว่าเน้นโชว์ผิวอะไรเงี้ยรุ่นนี้อาจจะไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบปกปิดแน่นๆนะคะ คือผิวดูสวยเหมือนได้ผิวใหม่แบบว่ากลบทุกรอยอะไรเงี้ยเรียกว่าคู่นี้ตอบโจทย์เลย ผิวที่ได้หลังจากที่ลงรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะ จะเป็น finish ผิว matte นะคะ แต่ว่าเป็นผิว matte ที่ยังดูผิวสวยอยู่นะคะ ผิวไม่ดูแห้งจนเกินไป ส่วนตัวรู้สึกว่ารุ่นนี้ทำมาเหมาะกับผิวผสมถึงผิวมันนะคะ ใครที่มีผิวแห้งเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าใช้แล้วผิวมันดู matte เกินไปนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ผิวผสมหรือผิวมันเนี่ยเรียกว่าชอบแน่นอน เพราะว่าคุมมันได้ดีจริงๆค่ะ ส่วนแพ็กเกจเนี่ยชอบทั้ง2อันเลยนะคะ รองพื้นเนี่ยทำมาเปิดใช้งานง่ายแล้วก็เป็นหัวปั๊มนะคะ ซึ่งตอนที่ใช้งานครั้งแรกอะค่ะ กดหัวปั๊มประมาณ3รอบอะเนื้อรองพื้นก็ออกมาแล้วนะคะ ไม่ต้องรอนานทำหัวปั๊มมาดีมาก แล้วก็เป็นแบบหลอดนะคะ พกพาสะดวกนะคะ เหมาะกับการใช้พกพาเดินทางด้วยนะคะ เผื่อใครที่เดินทางบ่อย แล้วก็ตลับแป้งเนี่ยทำมาใช้งานง่ายแล้วก็พกพาง่ายนะคะ เวลาเปิดใช้งานก็แบบเปิดไม่ยากเลยนะคะ มีกระจกมาให้พร้อมนะ แล้วก็มีการแบ่งชั้นระหว่างเนื้อแป้งกับพับมาให้นะคะ ซึ่งทำให้เราใช้งานสะดวกมากด้วย แล้วก็ดิชอบตรงที่ว่าเวลาเราเปิดมาอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเราเปิดอย่างเงี้ยคือเปิดได้ง่ายเลยไม่ต้องคอยมานั่งงัดตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะงัดตรงนี้เนี่ยเขาก็ได้มีการทำเป็นร่องแบบนี้มาให้แล้วทำให้เราเปิดอีกชั้นหนึ่งอ่ะได้สะดวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ตัวพับที่เขาทำมาเนี่ยเป็นพับที่ทำมาเนื้อนุ่มละมุนเลยนะคะใช้แล้วรู้สึกว่าละมุนผิวนะคะแล้วก็ตัวพับมีความยืดหยุ่นดีเลยนะคะโดยภาพรวมนะคะในเรื่องของราคาเนี่ยถือว่าทำมาสมเหตุสมผลนะคะถ้าเกิดว่าเทียบกับความคุ้มค่าของปริมาณของผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็คุณภาพของเขาเนี่ยถือว่าทำมาได้ดีเกินราคาเลยนะคะแล้วก็เขามีเป็นไซส์พกพาด้วยนะคะเผื่อใครที่อยากจะลองใช้ก่อนนะก็ซื้อแบบนี้มาก่อนได้ค่ะพกพาง่ายนะคะอันนี้จะมีขายในเซเว่นนะคะหาซื้อได้ง่ายเลยมีทั้งรองพื้นแบบซองนะคะ49 บาทแล้วก็แป้งตลับเล็กนะคะ79 บาทนะคะก็ถ้าเกิดว่าให้คะแนนความชอบส่วนตัวนะคะเต็ม10นะทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งนะคะลิกให้ 9.5 เต็ม 10 เลยนะคือลิกใช้แล้วชอบมากๆเลยนะแต่ว่าติดอยู่นิดนึงค่ะก็คือ อยากให้มีสีแป้งที่เข้มกว่านี้อีกสักเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็อยากให้สีรองพื้นเหลืองขึ้นกว่านี้อีกหน่อยนะคะ อันนี้คือจากความรู้สึกส่วนตัวของลิกเองนะ แต่ว่าโดยรวมแล้วคือก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นหนึ่งที่ได้ลองเราชอบมากๆเลย เพราะว่าปกปิดดีมากนะคะ ให้งานผิวสวยแล้วก็ติดทนนานคุมมันนานด้วย ถ้าหากว่าใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้ทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้น หาซื้อได้แล้วนะคะ ที่ร้านวัตสัน EVEANDBOY Beautrium แล้วก็เว็บออนไลน์อย่าง Konvy นะคะ เดี๋ยวไงจะมีเขียนข้อมูลมาให้เพิ่มเติมตรงหน้าจอนี้นะคะ ก็ตามดูเพิ่มเติมกันได้นะคะ แล้วก็จะมีเขียนมาให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ ขนาดพกพาทั้งรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นจะมีขายในเซเว่น Family Mart แล้วก็ร้าน CJ Express นะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ลองไปดูกันได้นะ อย่างที่เคยบอกกันทุกๆครั้งเลยนะคะ ว่าในเรื่องของผลลัพธ์แล้วก็โทนสีที่ทาออกมาเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นสีผิวขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้ดิก็มารีวิวแล้วก็พูดในมุมมองของสภาพผิวตัวเองนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจรองพื้นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นรุ่นนี้อยู่นะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมหรือว่าลิกลืมพูดในส่วนไหนไปเพื่อนๆสามารถสอบถามได้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามได้ทาง YouTube Facebook แล้วก็ Instagram ตามช่องทางด้านหน้านี้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้กัน เราไว้เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกด subscribe ด้วยนะคะ ตรงปุ่มด้านล่างนะ แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ